เตียงนอนเป็นพลังงานดี ปฏิกิริยา 8 ทิศ คืออายุ ปฏิกิริยา 24 ทิศ ไม่มี ต้องการแก้ไขหรือไม่ต้องการแก้ไข ไม่ต้องการแก้ไข ตู้เสื้อผ้า เป็นพลังงานดี ปฏิกิริยา 8 ทิศ คือสูญสิ้น ปฏิกิริยา 24 ทิศ คือประธาน ไม่ต้องแก้ไข ถังขยะ พลังงานดี ปฏิกิริยา 8 ทิศ คือประธาน ปฏิกิริยา 24 ทิศ ไม่มี ไม่ต้องแก้ไข ชั้นวางรองเท้า เป็นพลังงานร้าย ปฏิกิริยา 8 ทิศ คืออสูร ปฏิกิริยา 24 ทิศ คืออสูร ต้องแก้ไข ย้ายไปทางทิศเหนือข้างโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าว เป็นพลังงานร้าย ปฏิกิริยา 8 ทิศ คือ ผีสิง ปฏิกิริยา 24 ทิศ คือ โทษภัย ต้องแก้ไข หันหัวโต๊ะไปทางทิศตะวันออก โต๊ะทำงานเป็นพลังงานดี ปฏิกิริยา 8 ทิศ คือโทษภัย ปฏิกิริยา 24 ทิศ คือรุ่งเรือง ไม่ต้องแก้ไข